สวัสดีครับเพื่อนๆช่องอากู๋อยู่ไม่สุขนะครับ อี พี นี้นะครับจะชวนมาทำแครอทเค้กกันนะครับ เป็นสูตรน้ำตาลไลท์ชูการ์นะครับ ดีต่อสุขภาพแถมยังเป็นเค้กที่ไฟเบอร์สูงด้วยนะครับ เพราะว่ามีทั้งแครอทและก็ธัญพืชอีกด้วยนะครับ พระเอกของเราก็คือแครอทนะครับ ใช้ สองร้อย กรัมนะครับ สูตรนี้ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วยธัญพืชและก็ผลไม้แห้งนะครับ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดทานตะวันนะครับ ลูกเกดแครนเบอรี่ แล้วก็ยังมีอินทผลัมด้วยครับ อ่า ส่วนของแป้งนะครับ ผมจะลดแป้งลงไปแล้วก็ใช้เป็นอัลมอนด์บดเพิ่มเข้ามานะครับ ตามสัดส่วนอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆก็จะเป็นพวก ชินนามอนนะครับ ขิงผง ผงฟู เกลือ เบกกิ้งโซดานะครับ ร่อนรวมกันครับ สูตรนี้นะครับ ทำได้ สิบสอง ถ้วยนะครับ จะใช้ไข่ไก่ สี่ฟองนะครับ ตีผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็น้ำตาลไลท์ชูการ์ครับ แต่งกลิ่นด้วยวานิลาครับ ตีจนน้ำตาลละลายก็จะเป็นครีมเนียนๆแบบนี้เลยครับเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมนะครับ ทั้งหมดมารวมกันนะครับ ทั้งแครอท ผลไม้แห้ง ธัญพืช แป้งที่ร่อนเอาไว้นะครับ คนผสมรวมกัน แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ สูตรนี้ใช้น้ำมันพืช หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับ ผมใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าครับนี่นะครับ ตักใส่ถ้วยเอาไว้นะครับ สูตรนี้ได้ประมาณ สิบสอง ถ้วยนะครับ อบออกมาแล้วก็น้ำหนักต่อชิ้นเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ กรัมนะครับ คำนวณแคลอรี่ออกมานะครับ ผมเอาสูตรไปคำนวณแคลอรี่ออกมาเนี่ยก็จะตกชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณ เอ่อ สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ก็เทียบเท่ากับ อืม ข้าวต้ม หรือก๋วยเตี๋ยวชามเล็กๆหนึ่งชามครับ นี่ครับ อบที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็จะเสร็จเรียบร้อย เอามาผึ่งให้เย็นตัวลงก่อนที่จะแต่งหน้าครับ ก็ตกแต่งด้วย frosting ครีมชีสนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ไม่ได้ใช้ icing เลยนะครับ ใช้ครีมชีสกับโยเกิร์ตรสหวานนิดหนึ่งนะครับ เอามาตีรวมกันนะครับ ผสมวิปปิ้งครีมนิดหน่อยนะครับ ส่วนคุกกี้ก็จะเป็นทำเป็นคุกกี้กระต่ายนะครับ ก็ทำให้เข้ากับตัวขนมที่เป็นเค้กแครอทนะครับ ส่วนสูตรวิธีการทำคุกกี้เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องอากู๋อยู่ไม่สุขนะครับ ส่วนสูตรเค้กอร่อยๆ เค้กแครอทที่ดีต่อสุขภาพและก็ยังไฟเบอร์สูงแบบนี้นะครับ แชร์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจช่องอากู๋อยู่ไม่สุขด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกระดิ่งให้กูด้วยนะครับกดไลค์กดไลค์